สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเก็บผักสวยๆกันนะคะ ผักชีนี้พี่เพาะไว้ก่อนที่พี่จะไปสวิตเซอร์แลนด์นะคะ กลับมาเขาโตเต็มที่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่ามีผักอะไรมั่งนะคะ เชิญชมด้วยกันเลยนะคะ พี่กลับมาเขาก็โตเต็มที่นะคะทุกคน แต่เมื่อวานพี่ก็เก็บไปแล้วนะ วันนี้ก็ชวนทุกคนมาเก็บอีกนะคะ ดูค่ะสวยงามทั้งหมดเลยนะคะ ลูกของกุหลาบค่ะทุกคน พี่ไม่ตัดทิ้งนะ พี่จะเอาพันธุ์ไปเพาะที่เมืองไทยนะคะ พี่ก็เลยเอาเม็ดไว้เนาะ พี่ไม่ตัดทิ้งนะคะ ดูสาลารี่ค่ะทุกคนกำลังสวย ตรงนี้ตอนพี่ไปนะคะ เขากำลังขึ้นสวยมากค่ะ ผักชีลาวนะคะ พอกลับมาก็เป็นแบบนี้ค่ะ พี่เพาะผักชีลาวไม่เคยได้กินเลยนะ ดูสาระแหน่นะคะกำลังสวยค่ะ ดอกไม้ก็สวยนะคะ กลับมาสวยๆทั้งนั้นค่ะ แต่อากาศที่นี่นะคะ เยอรมันนะคะ หนาวแล้วค่ะทุกคน ที่สวิตเซอร์แลนด์นะอากาศร้อนนะคะ อุ่นดีนะคะ แบบชิลมากๆเลย กลับมาแล้วเจอหนาวเลยค่ะ ที่จริงพี่จะลงตั้งแต่ตอนกลับมาจากสวิตเซอร์แลนด์ใหม่ๆเนาะ แต่ว่าพี่ลงคลิปของสวิตเซอร์แลนด์แล้วพี่ก็เลยอยากลงให้มันต่อกันไปให้จบก่อนนะ ก็เลยได้มาลงช่วงหน้าหนาวนี่แหละค่ะแต่ก็ดีนะคะ หนาวๆแบบนี้ข้างนอกหิมะเต็มนะคะ แต่นี่คลิปเก่าเนาะพี่เอามาลง เป็นคลิปที่ยังไม่ลงนะคะ ก็โอเคนะคะ วันนี้เรามาเก็บผักอีกนะคะ ไปทำน้ำซุปค่ะ ทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ ทุกคน ทำก๋วยเตี๋ยวแบบบ้านๆนะคะ เก็บผักชีสวยๆก่อนนะคะ ทุกคน เราเก็บใบไปก่อนนะคะ เพราะเรายังไม่มีเวลาที่จะล้างรากนะคะ รากเอาไว้ก่อนนะคะ ถ้าเราไม่มีเวลาทำเนาะ ให้เขาอยู่ ในดินดีกว่านะคะ หลังจากนั้นเรามีเวลาเราก็มาถอนเอารากไปเก็บนะคะ เอาไว้ในดินมันจะไม่เหี่ยวนะคะ ถ้าเราเอาไปเก็บไว้ข้างนอกเขาเหี่ยวนะ สวยจริงๆค่ะทุกคน ผักชีนะคะ สวยมากค่ะ ต้องรีบนะคะ ทานให้หมดก่อนเนาะ เดี๋ยวเอาไว้นาน เดี๋ยวเขาออกดอกอีกยุ่งเลยค่ะ สวยค่ะทุกคนเนี่ย ผักบุ้งค่ะ แต่ผักบุ้งเขาไม่สวยแล้วเนาะ ผักบุ้งนี่ต้องมีแดดจริงๆค่ะ ถ้าแดดน้อยก็จะหยิกๆงอๆแบบนี้เลยค่ะ เราเอาไปลวกใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วค่ะ ขอให้มีมั่งนะ ใบสาลารี่นี้เราไปต้มน้ำซุปเลยนะคะ โหระพานี้ก็เด็ดนะคะ กำลังสวยค่ะ สวยมากค่ะทุกคนเนาะ ตอนนี้หนาวแล้วนะคะ หลังจากพี่เก็บครั้งนี้เสร็จแล้วพี่ก็จะยกเข้าบ้านแล้วนะคะ ดูค่ะทุกคนกฐินไม่เคยมีลูกเลย เพิ่งปีนี้นะคะ เขามีลูกให้นะ แปลกไหม แต่ปีนี้ไม่ค่อยสวยนะ แต่เขาก็มีดอกออกลูกบางครั้งดอกเขาเต็ม แต่เขาไม่เคยออกลูกให้นะคะ ปีนี้ถือว่าโชคดีมากค่ะ ได้กินกฐินเนาะ มีต้นเดียวค่ะทุกคน มาดูกระถางเล็กๆอีกนะคะ ผักแพรวค่ะทุกคน นี่ก็กำลังสวยนะคะ สวยมากค่ะ เดี๋ยวพี่ก็เด็ดนะคะ เอาไปแหนมกับก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ หอมนะ แต่พี่ก็กินไม่ค่อยเป็นหรอกนะ แต่พี่ก็จะปลูกไว้นะ ได้กินไม่ได้กินไม่เป็นไรเนาะ ก็ปลูกไว้ให้มันสวยงามเฉยๆนะ มันก็หอมดีนะคะทุกคนเนาะ เขาแนมกับลาบกับอะไรนี่แหละนะ แต่พี่ก็ไม่ค่อยได้ทำลาบกันนะ เก็บผักเสร็จแล้วเราไปทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวกันเลยนะคะ แล้วเรามาดูคลิปหน้านะคะว่าก๋วยเตี๋ยวของเราจะน่าทานขนาดไหนนะคะ สำหรับผักสดๆจาก หลังบ้านกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ